Welcome back to L W C Super Champ, ladies and gentlemen. Heading straight into our sixth fight of the evening. It will be fought over five rounds at one hundred forty-five pounds. Introducing to you, fighting out of the blue corner. This fighter is nineteen years of age, has one hundred seventy-six centimeters tall, with a fight record of twenty-four fights with eighteen wins. Please put your hands together for Semi Jindir from Turkey. และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินครับจากประเทศตุรกีเซมินชินดี And his opponent here, fighting out of the red corner, he is twenty-three years of age, has one hundred seventy-eight centimeters tall, with a professional fight record of thirty-four fights, twenty-three wins, and one draw. Please give it up for Muhsin Gnaoui from Morocco. นี่คือนักชกมุมแดงครับจากประเทศโมร็อกโกมูซีกนาวี ส่วนกรรมการของคู่นี้ขอเชิญคุณพิเชษฐ์กหากสิทธิ์
มาถึงคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นมวยห้ายกพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับคัดเอานักมวยที่ดีที่สุดนะครับเพื่อโอกาสในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับมูซินกานาอุยจากโมร็อกโกพบกับเซมินจินดี้จากตุรกีครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับนะครับน้ำหนักที่ชกกันใน วันนี้ของคู่นี้นะครับมุมแดงก็คือมูซินกานาอุยครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีจากโมร็อกโก มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์สมชายนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับชกมา สามสิบสี่ ครั้งชนะชนะ ยี่สิบสาม ครั้งแพ้ สิบ เสมอ หนึ่งนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินนะครับ เซมินจินดี้ครับอายุ สิบเก้า ปีจากตุรกี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรครับ ชกมา ยี่สิบสี่ ครั้งชนะ สิบแปด แพ้ หก ฟิตซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ อ่านี่คือข้อมูลของคู่เอก ประจำสัปดาห์นี้นะครับ โมร็อกโกเจอกับตุรกีกรรมการพิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับชี้ขาดบนเวที
นี่ครับนี่ก็คือโฉมหน้าของเซมินจินดี้นะครับนักมวยจากตุรกีครับ ก็ส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักมวยไทยหรือว่านักมวยต่างชาตินะครับ ในการชกเพื่อไต่อันดับทำอันดับทำฟอร์มนะครับ เราจะคัดหานักมวยที่ดีที่สุดนะครับเพื่อโอกาสในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่งแชมป์ลุมพินีนี่ก็โอ้โหชาวต่างชาตินี่ก็เคยเป็นมาแล้วมากมายหลายคนนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือราฟี่สิงห์ป่าตองนะครับก็เคยเป็นแชมป์ที่สนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้ด้วย ไหว้ครูจบเรียบร้อยแล้วครับคู่นี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับกำหนดห้ายกครับ นักมวยต่างชาติทั้งคู่เจอกันเชื่อว่าไม่มีการถนอมอาวุธไม่มีการออมมือกันแน่นอนครับ ตั้งแต่ยกแรก อยู่ที่จังหวะใครจะจับได้ก่อนกันเลยครับ วันนี้ก็ยังลุ้นรางวัลพิเศษกันหลายรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยแอนตาซินนะครับ ถ้าเกิดว่าเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกนะครับมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางน็อกก็รับไปเลย สามหมื่น บาท และทุกคู่นะครับยังลุ้นรางวัลนักมวยยอดเยี่ยมและคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์ สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ติดตามครับคู่นี้ชกกันห้ายกนะครับอย่างที่บอกครับเป็นการคัดหานักชกฟอร์มดีนะครับเพื่อ ที่จะมีโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินีในอนาคต ก็รุ่นประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ครับ อ่ะมาคัดเลือกกันหน่อยครับใครฟอร์มดีกว่าได้ไปต่อ
มูซินกนาอุยกางเกงสีแดงนะครับเซมินจินดี้กางเกงสีน้ำเงิน ดูแล้วก็แค่คล่องว่องไว ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับ หน่วยก้านท่าทาง หวดซ้ายมาแล้วครับมูซิน ทักทายก่อนเลยครับแรง
มูซีนนี่มาต่อยที่ เมืองไทยหลายปีแล้วเหมือนกันนะฮะ
ๆครับ
อืมเจอมวยดังๆดีๆของไทยหลายต่อหลายคนครับ เนี่ยการยืนมวยอาวุธมวยนี่ก็ไม่ต่างอะไรจากนักมวยไทยครับ
ส่วนเซมินนี่อาจจะใหม่หน่อยครับ แต่ว่าก็โอ้โหดูจากระดับนี้นะครับมาต่อยคู่เอกลุมพินีได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ยับซ้ายครับสวยครับเซมิน หวดไปครับพับนอก
ค่อยๆเบียดเข้าไปครับกาดาอุย มูซีนกาดาอุยครับ นี่ครับมีหมัดขวาเป็นทีเด็ด เซมินจินดี้ ก็มีจังหวะเตะขาหนักๆเหมือนกันนะครับตัดลำตัว ดูแล้วอาวุธไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ดูแล้วตั้งใจออกอาวุธทั้งคู่ครับยับซ้ายครับลำตัว เข้าออกรวดเร็วนะครับเซมินจินดี้ครับ ฮุกซ้ายหน้า มูซินกนาอุยยังหาจังหวะในการออกอาวุธไม่ได้ครับ ขยับหาจังหวะหวดพับใน หวดมาหวดคืนครับ โอ้เจอแข้งซ้ายของกนาอุย โอ้ทีบสวยครับเซมินจินดี้ โอ้โหแข้งขวามาแล้วครับมูซีน
อืม
เหมือนจะส่งสารท้ารบแล้วครับ หวดอีกแล้วครับแข้งขวา
โอ้จัดหนักจัดเต็มครับ เน้นแข้งแล้วก็หมัด นี่ครับแกเตะได้สองแข้งเลยครับ ก็เป็นอะไรที่ได้เปรียบคู่ชกอยู่แล้วครับ มวยเตะได้สองแข้งสองกาดนี่ดีกว่าเตะได้ข้างเดียวครับ อ่าแข้งนี้ไม่โดน
ไม่ว่าจะเป็นแข้งหน้าแข้งหลังนะครับมาเลยครับแข้งซ้าย หลุดครับลูกนี้กนาอุย หมัดมาเลยครับเซมินจินดี้ แหมจะเริ่มเน้นหมัดแล้วครับ หัวพับนอก ก็ไต่ให้พะวงเลยครับ มาหนึ่งสองครับ แหมก็ขู่ให้รู้นะครับว่ามีเหมือนกันครับ หมดยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับมามันกันต่อกับคู่เอกในวันนี้นะครับ มูซินกนาอุยกับเซมินจินดี้ครับนักมวยต่างชาติทั้งคู่ ดูไฮไลท์ครับยกแรกก็ถือว่าออกอาวุธกันพอหอมปากหอมคอแล้วครับคนละตุ๊บสองตุ๊บ นี่เจอหมัดซ้ายของเซมินจินดี้ครับกนาอุยเอาคืน หวดขวาไปครับเซมินจินดี้ก็โต้คืนทันที ดูแล้วก็โอ้โหผัดกันรุกผัดกันรับแล้วครับ แต่เชื่อว่ายกนี้นี่น่าจะมีปล่อยของกันเพื่อขู่คู่ต่อสู้กันบ้างแหละครับ
ก็คงจะต้อง ออกอาวุธกันมากขึ้นนะครับตามลำดับแล้วครับคู่นี้ชกกันห้ายกนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนี่ก็ เป็นคู่ปิดท้ายของวันนี้ครับในศึก มวยรอบเงินชัยโยคู่ชิงชนะเลิศครับ อายาอักบารีจากอิหร่านจะเจอกับทางด้านเซียวไกติ อาบูเลไกอาอาบูไลไลเกนะครับ จากจีนครับติดตามคู่ต่อไป
ส่วนคู่นี้ครับก็ออกมาก็เริ่มปล่อยอาวุธปล่อยของกันแล้วครับหมัดขวาคล่อมไปครับกนาอุยฮุกซ้ายลำตัวโอ้เริ่มเน้นเลยครับเริ่มเน้นมาแล้วครับแล้วก็เซมินจินดี้กลัวซะที่ไหนครับ
อืมแบบนี้ก็สนุกแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างไม่กลัวก็สนุกแล้วครับมาวัดอาวุธกันหน่อย หมัดเท้าเข่าศอกครับมีเหมือนกันหมดลุยกันไปเลยครับ เอาให้รู้กันไปเลย แหมยังไม่ชัดครับจังหวะนี้
เอาโอ้ลูกนี้ครับ <laughs> เตะไม่ถึงและเสียหลักล้มลงไปครับ อายุแค่สิบเก้าปีนะครับเซมินจินดี้จากตุรกีครับ เข้ามาครับแข้งซ้าย ถีบซ้ายยันไว้
ขยับเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับ โอ้ กานาอุยเอาละครับแข้งซ้ายได้ครับแข้งนี้ โยกหาจังหวะยังหาจังหวะกันอยู่ครับ ซ้ายได้ครับมีอีกไหมต้องต้องเติมเรื่อยๆครับ หมัดไม่ถึงแต่แข้งถึงครับ กานาอุย
แข้งขวายังมาเรื่อยๆนะครับมูซินกานาอุยโอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียว ชกแบบทรงตั้งรับแล้วครับเซมินจินดี้ครับ แม่จะถูกโฉลกตัวเองหรือเปล่า ตั้งรับแบบนี้อาจจะไม่ใช่ตัวของตัวเองครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นมวยบุกครับโอ้ back kick ครับ เข้าบริเวณลำตัว แม่เตะพับในเมื่อสักครู่ครับ ถึงกับต้องถอยเลยครับ เหวี่ยงหมัดกลับหลังไม่โดน เริ่มออกอาวุธเน้นมากขึ้นเลยครับมูซินกานาอุยครับเน้นหมัดขวา เตะแข้งซ้ายหลุดไป แต่ออกอาวุธเรื่อยๆครับไม่เว้นช่องว่างช่องไฟให้กับเซมินจินดี้เลยครับ หัวแข้งขวาเต็มๆโอ้โห ลงทุนเกี่ยวรับไว้เองเลยนะครับ
นะลุยต่อครับช่วงปลายยกที่สองครับ ก็เปิดเกมไปเรื่อยๆครับเดินอัดเดินชนไป นี่ครับแข้งซ้ายหน้าก็ยังเป็นอาวุธเด็ดได้อยู่ครับ ในขณะที่ อืม เมซินก็ เมมินก็รอจังหวะดักเตะเหมือนกันครับ
เขาว่าโอ้ยเต็มเต็มครับลูกนี้ไม่ได้โดนท้องนะครับแต่ว่าไปโดนที่สงวนของสงวนครับ นะก็แตะมือครับไม่ได้ตั้งใจ ผ่านยกสองครับพักกันสักครู่ครับ ผ่านไปแล้วสองยกนะครับ มูซินกานาอุยกับเซมินจินดี้ครับ โอ้เป่าปากแรงเลยครับหายใจแรงครับเซมินจินดี้ไปดูภาพช้าครับยกที่แล้ว โอ้ลูกนี้หวดแทบจะถึงหน้านะครับ นี่ back kick เข้าที่ลำตัวนะครับแต่ว่ายังเฉยๆครับกานาอุย ลูกนี้รับแข้งขวาครับลงทุนเกี่ยว โอ้โห ไปผ่ามากเลยครับ เซมินจินดี้
โอ้ยถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวฮะ ก็ ต้องพักก่อนนะครับเจอ เขตปลอดอาวุธครับกล่องดวงใจครับ
<laughs> พี่โดมผ่าเราครับแต่ว่าเซมินจินดี้นี่ผ่ามากครับ <laughs> เต็มเต็ม
เอาละครับลุยกันต่อครับยกที่สาม ยังต้องติดตามครับแหมดูแล้วน่าจะหนังชีวิตและดูจากอาวุธของทั้งคู่นี้ก็ไม่ได้ต่างกันครับ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับสองยกที่ผ่านมา มาดูว่ายกนี้จะเป็นยังไงครับ
อย่างที่คุณหนุ่ยบอกแล้วครับน่าจะสงครามเป็นหนังชีวิตนะครับสงครามเกมยาวแล้วนะครับ โอ้ยเจอหมัดกระแทกครับแต่ว่าเสียหลักครับไม่มีอะไร รีบลุกขึ้นมาแล้วครับมูซินกานาอุย ไม่หนีเยอะเลยครับยกนี้พยายามปักหลักแล้วครับมูซิน หัวซ้ายยังไม่ถึง โอ้โห ตัดชายโครงครับ อ้าวโอ้โห
โอ้โห อ่าต้องชื่นชมครับ ยังได้ต้องยั้งครับ อ่าแข้งซ้ายครับ มูซิน ขวาครับโดนเข็นล้มลงไป
โอ้รับบ่อยๆรับเยอะๆไม่ดีนะครับแข้งขวาของมูซีนครับ ฮุกซ้ายครับสวยครับมูซีน แต่ว่ามีหมัดมาสู้ด้วยนะครับเซมินจินดี้ ไปไปนี่มูซีนกันอุยนี่ไม่สะเทือนเลยครับเข้ามารับแข้งซ้าย ถ้าเดินแบบนี้นี่ไปเข้าทางของมูซีนกันอุยแน่นอน ยิงหนึ่งสองครับ โอ้ต่อยลำตัว เริ่มจะมาหลากหลายแล้วครับอาวุธของมูซีน
ครับยกนี้ดูเร่งแบบ มากขึ้นนะครับ แข้งซ้ายแข้งขวามีเข่ามีหลายอย่างต่อยไม่โดนครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งครับไม่บังเลยฮะ เซมินโดนแข้งไปหลายแข้งครับ
เนี่ยไปรับเยอะๆแล้วมันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับเซมินจินดี้
พยายามจะ
<laughs> เสียหลักครับไม่มีอะไรครับ
แหมลักษณะนี้คือผลักให้คู่ชกล้มนี่ไม่มีคะแนนนะฮะ คือต้องออกอาวุธด้วยครับ เน้นอาวุธเป็นหลักนะครับแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง ขวาครับนี่ฮะขยันเตะเหลือเกินครับมูซีน
ยังติดบังนะครับแข้งซ้ายของจินดี้ เข้ามาต่อยขวาแม่เข้ามานิดเดียวแต่ว่าแข้งซ้ายนี่ได้ครับ ขยับเข้ามาโอ้รับแข้งขวาของจินดี้ ปักศอกครับ ดีว่าโดนบริเวณซอกคอ แหมเริ่มจะคึกคักเริ่มจะสู้ซ่าแล้วครับมูซินกนาอุย บวกหมัดกัน ถีบยันไว้ ไม่รีบครับมูซีนครับจังหวะรุกจังหวะรับนี่ทำได้ดีครับ
อืม
แข้งซ้ายไปอีกแล้วไปโอ้โหเตะสูงครับถึงก้านคอ โอ้ยังไงครับยังไงครับเซมินจินดี้เหมือนว่าจะอ่อนแรงลงไปครับชุดนี้มูซีนกนาอุยเห็นแล้วนะครับ
อืมคือแกรับเยอะครับมันก็เป็นการสะสมครับ โอ้ทั้งแข้งทั้งหมัดตอนนี้ถล่มแล้วครับ เป็นโอกาสของมูซีนครับจะปิดเกมได้เลยหรือเปล่าครับแต่ปลายยกละ ผ่านยกนี้ไปได้ไหม นี่ครับ มีแข้งมีหมัดตัดลำตัวนี่ทำท่าอาการไม่ดีครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับผ่านไปแล้วสามยกครับปลายยกนี่โอ้โหอาการไม่ค่อยดีนะครับเซมินจินดี้ครับ ในช่วงปลายๆนี่เห็นได้ชัดนะครับว่ารับอาวุธของมูซินกันอุยเยอะแล้วมันจะยุบไปเองครับ ดูภาพช้า เนี่ยแรกๆยังโต้ครับ ยังโต้ยังสวนได้ดีแต่ว่าไปรับแข้งครับทั้งแข้งทั้งหมัด กันอุยนี่ก็มาเรื่อยๆเลยครับตามจังหวะ โอ้โหลูกนี้เหวี่ยงหมัดกับโดนกรรมการ นี่ครับจังหวะหยุดนะครับแล้วก็จังหวะฉายของมูซีนครับโอ้โหแทบจะ เผด็จศึกได้เหมือนกันนะครับ
ตามกันต่อครับ ยกต่อไปยกที่สี่นะครับ ช่วงปลายยกนี่โดนไปเยอะมีอาการให้เห็นชัดเจนครับ เซเมนจินดี้
โอ้ต้องเก็บอาการเลยนะครับเซมินจินดี้ครับ ยิ่งถ้าโดนเร็วออกอาการเร็วแล้ว มูซีนกันอุยนี่พร้อมขย่ำอยู่แล้วครับ ถีบยันด้วยครับ ต้องกลับมาใหม่ให้ได้นะครับเซมินจินดี้ครับ บวกแล้วครับไม่กลัวแล้วครับมูซีน โอ้ยกนี้น่าจะเห็นอะไรดีๆแล้วนะครับ เตะซ้ายโอ้เตะไปทั้งทั้งที่ติดบังเนี่ยแหละครับ หมัดขวามา โอ้เริ่มจะเน้นหมัดแล้วครับเริ่มจะเน้นหมัดแล้วครับใช้แข้งเป็นตัวนำ
อืม ก็ยังเป็นเกมที่เป็นแผนเดิมครับของมูซีน นี่ครับเตะ ยัดไปเลยครับเตะท่อนแขนเตะลำตัวครับ เตะทั้งแข้งขวาแข้งซ้ายครับขยันเตะ นี่ครับหมัดเติมมาอีก
โอ้ถ้าคิดจะแลกก็ต้องแลกเลยนะครับเซมินจินดี้ถ้าจะแลกก็ต้องแลกเลยครับ ถ้าปล่อยไปแบบนี้ ให้มันรู้ดำรู้แดงไปครับ back kick ครับไม่ถึง เบียดเข้ามาครับมูซินดูเอาโดนหมัดขวาของจินดี้ครับ ก็แค่พังงะไปเล็กน้อย เก็บอาการซ่อนอาการดีครับ เข้ามาถีบซ้ายยัน อุ้งเวียงหมัดกับหลังไปติดหลังครับ
อืม แหมคือ ตอนนี้เป็นแผนที่คือต้องเปลี่ยนมาเดินบ้างนะครับน่าจะดีครับ เซมิน แต่ว่ายังเน้นตั้งรับอยู่ครับ ก็เลยทำให้ มูซีนเองก็เดินเตะได้ถนัดนะครับ ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปครับ ทีบครับ นี่ครับแข้งซ้าย ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
เน้นขวาเลยครับ มูซีนเตะซ้าย มาแล้วครับแทงเข่าเอาเอาอย่าหยุดนะครับเซมินจินดี้อย่าหยุดนะครับ มาอีกแล้วครับโอ้คลื่นระลอกใหม่กระโดดเข่าลอยไม่ถึงหมัดขวาไม่ถึง โอ้ตอนนี้ไล่ต้อนไล่ลุยเลยครับ หมัดขวาทิ้งเต็มๆโอ้ยังไงครับยืนนิ่งๆเลยครับเซมินจินดี้
อืม นี่ครับคือพอโดนท้องที่ไหลก็มีอาการงอเหมือนกันทุกทีฮะ มีงอให้เห็นครับ อ่าอยู่ที่ว่ามูซีนเองจะย้ำขนาดไหนครับจะเน้นขนาดไหน อ่าแต่ว่าเซมินจินดี้เองก็ยังมีโต้ครับด้วยแข้งด้วยหมัดโอ้แต่เจอแข้งอีกแล้วครับ แต่เอียงเลยครับตัดลำตัวครับนี่ฮะงอครับ เริ่มเห็นช่องครับอืมไล่ทุบครับตอนนี้มูซีน อ่ายังโต้ได้อยู่ครับ
อ่ะยังพยักหน้าบอกว่ายังไหวนะครับมูซีนมูซีนลุยสิครับแบบนี้ โอ้หายใจแรงครับเซมินจินดี้ครับแต่ตัดลำตัวเข้าไป แยบซ้ายสกัดไว้ครับไม่ยอมให้กันอุยเข้ามาโอ้ยแข้งแรกกัน ผ่านยกที่สี่ครับเหลืออีกหนึ่งยกครับ แม่ยิ่งต่อยยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมูซีนกันอุยครับเป็นเครื่องดีเซลครับในขณะที่เซมินจินดี้นี่ช่วงครึ่งยกแรกดีครับแต่ว่าครึ่งยกหลังนี้ปอแปรปอแปรอีกแล้วครับไปดูภาพช้า เนี่ยแรกๆยังโต้ยังสวนดีครับ back kick ครับไม่โดน นี่ได้หมัดขวานะครับจินดี้ ขยับมาอืมเหวี่ยง spinning back fist ไปติดหลังครับ เนี่ยแล้วเจอเข่าครับโอ้มันจุกนะครับ ถึงกับหยุดเลยครับแล้วจากนั้นก็ตามย้ำด้วยหมัดครับ จิ้มลำตัวขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นลำตัว อ่ะลุ้นกันครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับสำหรับคู่เอกในวันนี้ครับ แม่แต่ว่า อายุแค่นี้นี่ยังถือว่าไปได้อีกไกลนะครับเซมินจินดี้ครับวัยแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเอง
ยกสุดท้ายแล้วครับ ยังเป็น รูปทรงเดิมครับ นั่นก็คือมูซีนเดินไปเหมือนเดิมครับ ดูจะมีความมุ่งมั่นมากกว่านะครับ ส่วนทางด้านเซมินจินดี้เองก็ ตั้งรับรอจังหวะบวกครับ แต่ว่าช่วงยกสามยกสี่โดนตัดลำตัวนี่มีอาการครับ
ถามว่าอยากจะน็อกไหมคิดว่ามูซีนนี่อยากจะน็อกนะครับแต่ก็ไม่กล้าบุมบาม
อืม
พอเข้าไปนี่แหมเจอสวนมาเนี่ยมันไม่คุ้มกันเลยครับ ก็คงจะเน้นเลยครับและคงจะไปว่ากันอีกทีช่วงประมาณเหลือประมาณนาทีหนึ่งครับของยกสุดท้าย
อืม
ถีบวันยันไว้ครับเกี่ยว แหมเดินเข้ามาครับ ไปซ้ายมาติดบัง
ยังไงดีครับ เอายังไงดีครับ ทางด้านเซมินจินดี้ แม่แกก็คือมันต้องเปลี่ยนแผนเดินบ้างครับ คือตั้งรับเกินไปมันนี่ฮะโดนแข้งอีกแล้วครับไม่เป็นผลดีแน่ๆครับ โอ้ยโดนหมัดเข้าไปอีกอ้าว โอ
โอ้โห
้ ย
แหมหลุดมาได้ครับ แหมร้องอุ้ยพร้อมกันนี่แสดงว่าไม่เบาแน่นอน เดินเบียดครับเดินเบียดติดครับตามแผนเลยครับครึ่งหลังครับ
โอ้ยตอนนี้ไล่หวดไล่หวดเมามันเลยครับ โอ้ยเตะอยู่ ฝั่งเดียวครับ
อ่ะแต่อยู่ที่หัวจิตหัวใจอยู่ที่ท่าทรหดของเซมินจินดี้แล้วล่ะครับ รับเองแล้วครับแข้งซ้าย แล้วดูครับมูซินกานาอุยนี่ก็มาแบบเน้นๆเลยครับไม่ได้ออกอาวุธแบบมั่วซั่ว ฟันศอกครับยังติดบัง เข้ามากดหนึ่งสองครับคล่อมไป แข้งซ้ายได้ครับ ไม่โดนครับแข้งซ้ายของมูซิน ถีบยันไว้ครับเซมิน
ช่วงปลายยกแล้วครับดูเหมือนว่ามูซินเองก็ผ่อนผ่อนเกมไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดินมาเกือบห้ายกอะฮะสี่ยกครึ่งครับ ยกนี้ออกมาผ่อนนิดนึงครับก็คงจะ เสียหลักไปเองครับจังหวะนี้ คือคงจะพอใจผลงานของตัวเองแล้วเหมือนกันครับ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะเพียงพอแล้วตอนนี้ผ่อนเกมบ้าง นะครับ แบ็คคิกก็ยังไม่ชัด อ่ะดูว่าช่วงเวลาที่เหลือครับ
โอ้ยยังไงครับยังไง แต่เสียหลักด้วยโดนหมัดด้วยครับ อ่ะก็ยังชมหัวใจนักสู้ของจินดี้นะครับ ในช่วงปลายยกห้านี้เดินเข้าหา เตะวืดไปครับมูซีนขยับมา back kick อีก เตะซ้ายวืดครับหมดยกพอดี ก็ครบห้ายกนะครับสำหรับคู่เอกวันนี้ครับ มูซินกานาอุยกับเซมินจินดี้ครับโมร็อกโกกับตุรกี ถือว่าทำผลงานได้ดีทั้งคู่นะครับ นี่ครับดูการออกอาวุธทั้งหมดของทั้งคู่ หวดเข้าไปโอ้โหลูกนี้ โดนบริเวณทัดดอกไม้ครับแต่ว่ามันไม่เต็มใบ ฟันศอกเข้าไป หวดซ้ายวืดครับอืมแล้วก็มีตามน้ำเล็กน้อยครับไม่ตั้งใจเลยครับลูกนี้ แหมลูกนี้ที่โดนหมัดครับแล้วก็เสียหลักไปด้วยครับเอ้าพร้อมแล้วพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
ได้เลย และคู่หกวันนี้ครับชกกันครบทั้ง ห้า ยกเลย เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after five rounds of Muay Thai action, we have our winner from the red corner, Mouhcine Gnaoui from Morocco นะฮะผู้ชนะของคู่นี้ เราบอกว่า ชกได้ยอดเยี่ยมเลยฮะทั้ง ห้า ยกในวันนี้